สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลสิริราชกลับไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา 13:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงจากชั้น 16 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสิริราชเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากโรงพยาบาลสิริราชกลับไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทรงเปลี่ยนพระราชอิริยาบถในสถานที่ที่อากาศบริสุทธิ์และฟื้นฟูพระวรกายตามคำแนะนำของคณะแพทย์หลังจากที่ทรงแข็งแรงขึ้นมากแล้ว ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่โรงพยาบาลสิริราชด้วย นอกจากนี้ประชาชนจำนวนมากที่ทราบข่าวต่างพากันไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นทั้งที่โรงพยาบาลสิริราชและตลอดสองข้างทางที่รถยนต์พระที่นั่งแล่นผ่านเพื่อที่จะได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดที่สุดเท่าที่จะมีโอกาสได้เห็นครั้งหนึ่งในชีวิตต่างปลื้มปิติที่ทราบว่าทั้งสองพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและเมื่อรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านเสียงทรงพระเจริญก็ดังขึ้นอย่างกึกก้องพร้อมเพรียงกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินจากวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาประทับณโรงพยาบาลสิริราชเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2557 ซึ่งสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับที่ 1 ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรอทหรือไข้สูง 38.2 องศาเซลเซียสผลการตรวจพระโลหิตแสดงว่ามีภาวะติดเชื้อมีการเปลี่ยนแปลงในความดันพระโลหิตและอัตราการเต้นของพระหทัยเร็วขึ้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาจึงได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลสิริราชเพื่อถวายการตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษถวายการตรวจพระโลหิตด้วยวิธีพิเศษเพิ่มเติมและถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด ต่อจากนั้นสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับต่อๆมาเพื่อให้ประชาชนได้ทราบความคืบหน้าของพระอาการซึ่งดีขึ้นตามลำดับซึ่งแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ 12 ฉบับล่าสุดวันที่ 15 ธันวาคม 2557 ระบุว่า คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานผลของการตรวจติดตามพระอาการอักเสบของถุงเนื้อเยื่อบนผนังของพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่มีพระประหลอดหรือไข้และไม่มีพระอาการเจ็บพระนาภีหรือท้องแล้วการเต้นของพระหทัยเป็นปกติการหายพระทัยเป็นปกติการถวายตรวจด้วยคลื่นเสียงที่ช่องพระนาภีหรือช่องท้องไม่พบการอักเสบของอวัยวะต่างๆผลการตรวจพระโลหิตเป็นปกติคณะแพทย์ได้ขอพระราชทานงดถวายพระโอสถปฏิชีวนะรักษาพระอาการมาระยะเวลาหนึ่งแล้วคณะแพทย์มีความเห็นว่าพระอาการทั่วไปดีขึ้นเสวยได้มากขึ้นทรงบรรทมได้ดีพระวรกายแข็งแรงขึ้นตามลำดับ ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับณโรงพยาบาลศิริราชนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆภายในโรงพยาบาลเช่นสวนสุขภาพที่มีพระราชดำริให้สร้างเป็นที่พักผ่อนของแพทย์พยาบาลและนักศึกษา สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาบริเวณด้านข้างโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ทรงเยี่ยมและเลือกซื้อสินค้าที่ร้าน Golden Place สาขา 10 ตั้งอยู่ชั้นล่างของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ทอดพระเนตรคลองบางกอกน้อยและวิถีชีวิตชุมชนสองฝั่งคลองทอดพระเนตรแม่น้ำเจ้าพระยาและพระบรมมหาราชวังที่หอประชุมกองทัพเรือ นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังด้วย ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับณโรงพยาบาลศิริราชสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ประทับอยู่ด้วยเพื่อทรงเป็นกำลังพระราชหฤทัยนอกจากนี้พระบรมวงศ์ยังเสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงเยี่ยมพระอาการอย่างสม่ำเสมอ ขณะที่สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ให้ประชาชนมาลงนามถวายพระพรที่ศาลาศิริราช100 ปีตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทุกวันนับตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม 2557 จนถึงวันนี้รวมระยะเวลากว่า 7 เดือนซึ่งมีผู้แทนประมุขแต่ละประเทศทูตานุทูตราชสกุลทุกมหาสาขาคณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนมูลนิธิสมาคมชมรมหน่วยงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตลอดจนประชาชนจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไปลงนามถวายพระพรพร้อมนำพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือกระเช้าผลไม้ผลผลิตและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอาหารบำรุงต่างๆและแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทเสมอมารวมระยะเวลาที่ประทับณโรงพยาบาลศิริราช 7 เดือน 7 วัน และเมื่อเวลา 15:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีหน่วยงานทุกภาคส่วนและประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วบริเวณด้วยความปลื้มปิติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรอยู่ดีกินดีสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกิรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ และเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 ประจำปี 2554 ถึง 2555 วันนี้เวลา 16:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษและเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 ประจำปี 2554 ถึง 2555 รวมทั้งสิ้น 739 คนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่ากิจการลูกเสือนี้มีประโยชน์อย่างมากในการสร้างวินัย สามัคคี และการรู้จักหน้าที่ให้แก่เยาวชน การมีวินัยมีความสามัคคี และรู้จักหน้าที่นี้สำคัญมาก เพราะเยาวชนที่ได้รับการปลูกฝังให้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติทั้ง3ประการนี้เมื่อเติบโตขึ้นย่อมเป็นบุคคลผู้สามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า และความเป็นปึกแผ่นมั่นคงให้แก่ตนเอง แก่ส่วนรวม ตลอดถึงประเทศชาติได้อย่างสมบูรณ์ท่านทั้งหลายย่อมจะทราบถึงประโยชน์และคุณค่าของกิจการนี้โดยตระหนัก จึงได้เต็มใจเสียสละร่วมกันปฏิบัติบริหารและส่งเสริมกิจการลูกเสือให้ดำเนินมาด้วยดีจนปรากฏผลอันน่าชื่นชมเป็นที่ประจักษ์เด่นชัด การได้รับเกียรติและการยกย่องในครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่ทุกท่านจะภูมิใจได้เต็มที่ทั้งควรถือเป็นเครื่องส่งเสริมกำลังใจในอันที่จะร่วมกันดำเนินกิจการอันทรงคุณค่านี้ต่อไปให้ยิ่งมั่นคงและมีประสิทธิภาพเพิ่มพูนขึ้นเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของเยาวชนและประเทศชาติของเรา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพระธรรมปัญญาบดีถาวรติสานุกโรอดีตเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วันนี้เวลา 17:08 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพพระธรรมปัญญาบดีถาวรติสานุกโรอดีตเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตพระนครซึ่งมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2557 สิริอายุ 98 ปี พรรษา 78 พระธรรมปัญญาบดีชื่อเดิมว่าถาวรเจริญพานิชเกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2459 สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนชุมชนวัดตราชู อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จากนั้นในปี 2474 ได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดตราชู และอุปสมบทในเวลาต่อมา และได้ศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีที่สำนักเรียนวัดพระเชตุพนจนสอบได้นักธรรมโทและปริญญาธรรม 4 ประโยค ที่ผ่านมาได้สร้างคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกและได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เรื่อยมาโดยปี 2536 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวรมุนีและได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและในปี 2543 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นหิรัญญบัตรที่พระธรรมปัญญาบดี นับเป็นพระสงฆ์นักพัฒนาอีกรูปหนึ่งที่ให้ความสำคัญทั้งในด้านการปกครองการศึกษาและการเผยแผ่จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไป
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรโรงงานบริษัทยูนิลิเวอร์เวียดนามจำกัดมหาชนและบริษัทผลิตบรรจุภัณฑ์ของไทยที่บริษัทยูนิลิเวอร์เวียดนามเลือกให้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจ
วันที่ 7 พฤษภาคม 2558 เวลา 13:55 น.ตามเวลาท้องถิ่น สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเท่ากับเวลาประเทศไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงงานบริษัทยูนิลิเวอร์เวียดนามจำกัดมหาชน โรงงานนี้ตั้งอยู่เขตอุตสาหกรรมต่ายบักกูจี ชานนครโฮจิมินห์ นายเจวีรามาน ประธานบริษัทยูนิลิเวอร์เวียดนามจำกัดมหาชน และผู้บริหาร นายสุเมธและนางภาสินีลิ่มอติบูลผู้บริหารบริษัท LS Pack จำกัดและครอบครัว ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ บริษัทยูนิลิเวอร์เป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ของโลก มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สหราชอาณาจักรและเนเธอร์แลนด์ มีสาขาทั่วโลกกว่า 150 ประเทศ ที่เวียดนาม บริษัทเริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 มีศูนย์กระจายสินค้า 150 แห่ง และหน่วยค้าปลีกกว่า 200,000 แห่งทั่วประเทศ พนักงานประมาณ 1,500 คน ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค คือผงซักฟอก ยาสีฟัน ยาสระผม เครื่องแต่งรสอาหาร เครื่องสำอาง ชาและสบู่ เป็นต้น บริษัทเห็นว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนเวียดนาม และการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ จึงจัดตั้งมูลนิธิยูนิลีเวอร์ เพื่อร่วมมือกับหน่วยงานเวียดนาม ได้แก่กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการและการฝึกอบรม สหภาพสตรีเวียดนาม และกระทรวงเกษตรและการพัฒนาชนบท ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น ส่งเสริมให้ชาวเวียดนามสนใจล้างมือ โครงการ Hand Washing with Soap for a Healthier Vietnam เพื่อป้องกันโรคติดต่อ การส่งเสริมการรักษาสุขภาพเหงือกและฟัน โครงการ PS Protects Vietnamese Smile บริษัทได้รับรางวัลของทางการเวียดนามหลายรางวัล เช่นเหรียญรางวัลชั้นหนึ่งด้านแรงงานสำหรับการดำเนินธุรกิจดีเด่น และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเวียดนาม เมื่อปีพุทธศักราช 2553 และรางวัลการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเวียดนาม เมื่อปีพุทธศักราช 2556 และได้รับเลือกให้เป็นสถานประกอบการที่น่าทำงานที่สุดติดต่อกันในปี 2556 ถึง 2557 จากการจัดอันดับของบริษัทอันฟาเบและนิวเซน โอกาสนี้ทอดพระเนตรกระบวนการผลิตการทำงานของเครื่องบรรจุขวด และถุงผลิตภัณฑ์ของเหลวที่ใช้ในครัวเรือน เช่นน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน และทอดพระเนตรการควบคุมคุณภาพสินค้าด้วยคอมพิวเตอร์ บริษัทยูนิลิเวอร์เวียดนาม มอบให้บริษัท LS Pack จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทผลิตบรรจุภัณฑ์ของไทย และเป็นบริษัทในเครือเหรียญทองการพิมพ์ ให้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจผลิตบรรจุภัณฑ์ เพราะเชี่ยวชาญ และมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ด้านการผลิตบรรจุภัณฑ์ และการพิมพ์ฉลากตรงตามความต้องการของยูนิลิเวอร์ บรรจุภัณฑ์มีคุณภาพสูงกว่ามาตรฐาน เป็นแบบอย่างของผู้ประกอบการไทยในการขยายตลาดและการลงทุนในต่างประเทศ มีบริษัทใหญ่ทั่วโลกใช้บรรจุภัณฑ์ของบริษัท LS Pack LS Pack ได้ตั้งโรงงานผลิตหลอดยาสีฟัน ให้บริษัทยูนิลิเวอร์เวียดนาม มาตั้งแต่ปี 2544 เป็นโรงงานนอกเครือบริษัทยูนิลิเวอร์เวียดนาม เพียงแห่งเดียวที่อยู่ในบริเวณโรงงานของยูนิลิเวอร์เวียดนาม พนักงาน 242 คน มีชาวไทยผู้จัดการโรงงาน แบ่งเป็นฝ่ายบริหารและฝ่ายการผลิต ส่วนการผลิตเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ที่โรงงานบริษัท LS Pack จำกัด ทอดพระเนตรกระบวนการผลิตฝาและส่วนบนของหลอดยาสีฟันด้วยเครื่องจักรและแม่พิมพ์ของเยอรมนี การพิมพ์ฉลากหลอดยาสีฟันด้วยเครื่องพิมพ์แบบ 6 สีและ 8 สี และการผลิตหลอดยาสีฟันที่มีกำลังการผลิต 200 หลอดต่อนาที ปัจจุบันมีผู้ประกอบการไทยลงทุนในเวียดนามเป็นลำดับที่ 16 จาก 70 ประเทศ โอกาสการลงทุนยังเปิดกว้าง เพราะรัฐบาลของทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันตามแผนงานการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ไทยเวียดนามที่ได้ลงนามไปเมื่อปีที่แล้ว สินค้าและบริการของไทยเป็นที่ยอมรับเรื่องมาตรฐาน คนเวียดนามนิยมใช้สินค้าไทย บริษัทไทยจึงควรรักษามาตรฐานทุกกระบวนการผลิต ขณะเดียวกันควรคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม การรักษาสิ่งแวดล้อมไม่สร้างมลพิษ เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านพักกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ นางสาวพันพิมลสุวรรณพงศ์กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ถวายพระกระยาหารค่ำ เวลา 18:15 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติเตินเซินเยิดนครโฮจิมินห์ประทับเครื่องบินของสายการบินเวียดนามแอร์เที่ยวบินที่ VN 266 เสด็จพระราชดำเนินจากนครโฮจิมินห์ไปกรุงฮานอย นายเลหมั่นหารองประธานคณะกรรมการประชาชนนครโฮจิมินห์ กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เครื่องบินใช้เวลาบินประมาณ 2 ชั่วโมง ถึงท่าอากาศยานนานาชาติโหน่ยบาย กรุงฮานอย ในเวลา 20:50 น.มีนายเหวียนแทงเตินอธิบดีกรมเอเชียตะวันออก เอเชียใต้ และแปซิฟิกใต้ อัครราชทูต และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงฮานอย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ แล้วประทับรถตู้พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมโซฟิเทลเลเจนด์เมโทรโปลฮานอย ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามจัดถวายเป็นที่ประทับแรม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดมุกดาหาร วันนี้เวลา 14:02 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงเรียนชัยปัญญาวิทยานุสรณ์อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารทรงเยี่ยมราษฎรพร้อมทั้งทรงติดตามการดำเนินงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหน่วยแพทย์พอสว.จังหวัดมุกดาหารและหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาแก่ราษฎรบ้านค้อที่เจ็บป่วย ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบมูลนิธิพอสว.
เข็มเครื่องหมายพอสว เข็มพระนามาภิไธยและโล่แก่ผู้แทนกรรมการอนุกรรมการและอาสาสมัครตลอดจนเครื่องแบบนักเรียนแก่ผู้แทนนักเรียนเครื่องนุ่งห่มและยาตำราโรค และยารักษาโรคแก่ผู้สูงอายุ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรพร้อมทั้งพระราชทานของเล่นแก่เด็กที่ผู้ปกครองพาไปเฝ้ารับเสด็จด้วยซึ่งบ้านค้อมีราษฎร 1,845 คน 433 หลังคาเรือนประกอบอาชีพทำนาเมื่อเจ็บป่วยจะไปรับบริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านค้อและโรงพยาบาลคำชะอี โดยในวันนี้มีผู้ใช้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปด้านทันตกรรมและแพทย์แผนไทยรวมทั้งสิ้น 331 คนนอกจากนี้มีผู้ป่วยที่มูลนิธิพอสวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดและโรงพยาบาลส่วนกลางจำนวน 29 คนมีผู้ป่วยนำเฝ้าเพื่อมีพระวินิจฉัยในการหาแนวทางรักษา 7 ราย อาทิ ผิวหนังอักเสบ ตาบอดทั้งสองข้าง ผิวหนังพุพองแต่กำเนิด กระจกตาสองข้างเสื่อมแต่กำเนิด หัวใจพิการแต่กำเนิด และมะเร็งต่อมหมวกไต พร้อมกันนี้โปรดให้คณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ไปตรวจรักษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนในพื้นที่ด้วย จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดมุกดาหารเฝ้าพร้อมทั้งมีพระดำรัสถึงการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกพอสวให้ถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญเพื่อความสุขของสังคม
ถ้าเรา ทำประโยชน์ให้สังคม ช่วยให้สังคมนั้น ร่มเย็นเป็นสุข ตัวเราเอง อยู่ในสังคมที่ ร่มเย็นเป็นสุข เรา ก็ร่มเย็นเป็นสุขตามไปด้วย แต่ถ้า เรา เห็นแก่ตัว ขี้เหนียว เอารัดเอาเปรียบ และทั้งสังคม เป็นอย่างนี้กันหมดทุกคน เอารัดเอาเปรียบ เอาผลประโยชน์ส่วนตนมานำสังคมนั้น แน่นอน จะต้องวุ่นวาย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงยกช่อฟ้าอุโบสถและทรงเปิดสะพานศรีมหาอาทิตยาธรข้ามแม่น้ำปราจีนบุรีวัดธรรมโพสีจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้เวลา 15:54 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังวัดธรรมโพสีอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีทรงยกช่อฟ้าอุโบสถซึ่งพระครูถาวรโพธาภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดและคณะกรรมการวัดได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถทั้งภายในและภายนอกหลังจากได้รับความเสียหายจากอุทกภัยเมื่อปี 24 วัดธรรมโพสีตั้งขึ้นเมื่อปี 2465 สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2482 ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติที่สวยงามและสมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งออกแบบและเขียนโดยคณะศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา5รูป จากนั้นทรงตัดแถบแพรเปิดสะพานศรีมหาอาทิตยาธรข้ามแม่น้ำปราจีนบุรีซึ่งเป็นสะพานที่ใช้สัญจรระหว่างตำบลหาดยางกับตำบลสัมพันธ์มีความยาว100เมตรผิวจราจรกว้าง9เมตรมีทางเท้ากว้าง1เมตร50เซนติเมตรทั้งสองฝั่งสร้างด้วยงบประมาณพัฒนาจังหวัดโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณประธานชื่อสะพานว่าศรีมหาอาทิตยาธรมีความหมายว่าสะพานที่สร้างขึ้นด้วยความเคารพรักและความเป็นมงคลแผ่ไพศาลอย่างทั่วถึงพร้อมทั้งประทานพระอนุญาตให้อัญเชิญพระนามอาทิตยาธรมหิดลประดับบนป้ายสะพานด้วย
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่โดยนายนเรศ สิทธิสุจริตวงศ์รองเลขาธิการมูลนิธิและคณะจากส่วนกลางพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดนครสวรรค์นำถุงยังชีพพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยณโรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยาคมอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์จำนวน550ครัวเรือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ